จะได้รับเงินกันเมื่อไหร่ทำอย่างไร ก็อยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าขณะนี้ปัญหาอยู่2เรื่องก็คือ1เนี่ยจำนวนค่อนข้างจะเยอะมากนะฮะเจ้าหนี้ที่มายื่นนะฮะ2เนี่ยปัญหาที่สำคัญเลยว่าการจ่ายเงินของกองทุนเนี่ยเป็นการจ่ายเงินของรัฐ เพราะฉะนั้นจะต้องผ่านระบบการตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆให้รอบคอบถูกต้องนะฮะแล้วจึงสามารถที่จะจ่ายไปได้ ตรงนี้แหละฮะมันจะทำให้เกิดความล่าช้านะฮะขณะนี้เองก็จะมีการวางแผนเพิ่มจำนวนบุคลากรที่เข้ามาช่วยต้องจ้างเข้ามาช่วยในเรื่องของการตรวจสอบ2เนี่ยเชื่อมโยงระบบกระทรวงสาธารณสุขการตรวจสอบประกันโควิดอันเนี้ยนะระบบการตรวจสอบของเราเนี่ยจะไปได้เร็วมากขึ้นก็อยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าจะเพิ่มสมรรถนะและประสิทธิภาพในการตรวจสอบเอกสารหลักฐานให้รวดเร็วแล้วก็จะพยายามจะในแต่ละเดือนเนี่ยผมก็เป็นห่วงว่าประชาชนเดี๋ยวจะไปตีความกันว่าต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีจ่ายอันเนี้ยอยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องว่าผมจะพยายามที่จะทำให้เกิดความรวดเร็วแล้วก็มีปริมาณการจ่ายที่มากนะแต่แน่นอนที่สุดเลยครับความถูกต้องรอบคอบเนี่ยมันก็จะตรงข้ามกับความรวดเร็วก็อาจจะล่าช้าไปบ้างนะอันนี้ก็อยากให้เกิดความมั่นใจครับ